ไฟไม่ต้องมีอะไรเลย
But if you don't have oven, put inside your room or the dark room.
นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเตาอบนะคะ ใส่ไว้ในห้องมืดๆนะคะ เพราะว่าแบคทีเรียพวกนี้จะโตในที่มืดๆ
Nah, and then also make sure there is air circulation, uh, not the really closed.
นะคะ ไม่ใช่ห้องอับนะคะ เป็นห้องโปร่งนะคะ แต่มืด
Okay, how long? Two days.
สองวันค่ะ
Yeah. So after two days, you know, the white one will come.
นะคะ พอผ่านไปสองวันนะคะ คุณจะเห็นว่ามันมีสีขาวเต็มถุงเลยค่ะ
Okay, I will show.
นะคะ เพราะว่า บี สิบสอง เนี่ยมันจะโตออกมาเป็นสีขาวเต็มถุง
So it will become like this.
นะคะ พอผ่านไปสองวันมันจะกลายเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยนะคะ เต็มถุงแล้วมันก็จะกลายเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกัน
Uh, uh, banana.
นะคะ อันนี้จากใบตองนะคะ มันก็ออกจะเป็นออกมาเนื้อเทมเป้สีขาวๆอย่างนี้เหมือนกัน เราจะเห็นว่าอันนี้เยอะกว่าอีกนะคะ ในใบตองเนี่ยมันขาวเยอะกว่าอีก
Okay.
นะคะ แต่ว่าคนกรุงมันหาใบตองยากอะนะ ก็ต้องเข้าใจแต่ว่าเราก็ apply กันไปนะคะ ใครหาใบตองได้กับใบตอง อืม
ขาวๆนี่คือสิ่งที่มีประโยชน์
น่าใช่ใช่ มันคือ บี สิบสอง
That's, that's the tempeh.
พยายามอย่าให้โดนมือนะลูก
อย่าโดนมือเอาเอานิ้วออกมาข้างนอกเอานิ้วออกมาข้างนอก
อย่าโดนมือนะ อ่า
เอานิ้วขอบข้างนอกไว้
มาคุณแม่ช่วย